ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกันกับนาน่า labhoon TFEX ค่ะ และนี่เป็นวิดีโอแนะนำคอร์ส DW 101 จิ๋วแต่แจ๋วนะคะ คราวนี้คอร์สนี้สอนอะไรบ้าง จะเห็นนี่ไหมรถแต่ละคัน รถมันเป็นรถจำลองคันเล็กๆ ถ้าใครสะสมหรือว่าชอบเล่นของเล่นแบบนี้ค่ะ เขาวิ่งได้นะ แล้วก็จับเขาถอยหลังนิดนึงแล้วเขาวิ่งปูดเลย เราถึงตั้งใจเลือกรูปนี้มา คอร์สนี้สอนอะไร DW เป็นที่ร่ำลือกันมากว่าเทรดได้กำไรยาก ปัญหาคือเขาไม่ได้เข้าใจไงว่า DW มันคืออะไร ทำงานยังไง แล้วไอ้ตารางราคาที่เห็นนั่นน่ะ มันคืออะไร คอร์สนี้จะแบ่งเป็น 5 part นะคะ เราสอนสด หมายความว่า เราสอน ตัวต่อตัวไม่ได้เป็นเทปนะ กลุ่มเล็ก แปลว่าไม่เกิน 5 คน เราสอน 10 โมงเช้าเลิก 5 โมงเย็น 7 ชั่วโมงนะคะ เรามีพักให้ทานข้าวเนี่ย ครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีแค่นี้ เพราะว่า 5 part เนี่ยไม่น้อยนะ ไม่น้อยเลย คราวนี้ 5 part เนี่ยมันคืออะไรบ้าง part แรกเราสอนก่อนเลย DW คืออะไร 2 เขาไม่เหมือน คือนึกออกไหม derivative warrant อะเขาเป็น warrant เหมือนกัน แล้วเขาเหมือน corporate warrant ไหมอย่าง Mint War 5 มันไม่เหมือนกัน เขาต่างกันยังไง และอะไรคือ DW put อะไรคือ DW call การอ่านสัญลักษณ์ การใช้ 2 part ที่ 2 เป็น part สำคัญ คือเวลาคุณเอาตารางราคา DW มาดูค่ะ แต่ละช่องที่เขาทำมาให้อ่ะ ค่าที่ขึ้นมานั่นน่ะ มันคือส่วนประกอบในตั้งแต่ตอนที่ผู้ออกอะค่ะ เขาสร้าง DW ขึ้นมาแล้ว ถ้าเข้าใจแต่ละส่วนของ ตารางราคานั้นๆ หรือว่าเรียกรวมๆว่าสเปคของ DW เนี่ย ถ้าเข้าใจมันอย่างแท้จริง คุณจะอ่านออกเลยว่าคุณต้องเลือก DW ตัวไหนที่เหมาะกับแผนการเทรดของคุณและเหมาะกับ หุ้น ตัวที่คุณเลือก เนาะ เราจะโดนถามบ่อยมากว่าDW ค่ายไหนดีคะ ถ้าคุณเข้าใจ DW จริงๆ คุณจะไม่ถาม ถ้าเข้าใจ DW จริงๆ เห็นสเปคปุ๊บ คุณจะรู้ว่า อ๋อ โอเค ค่ายนี้ออกสเปคนี้มา เพราะว่าเขามีมุมมองต่อหุ้นตัวนั้นแบบนี้ เขาเลยออกสเปคมา เพื่อจุดประสงค์แบบนี้ชัดเจนเลย ถ้ามันตรงกับจุดประสงค์ของคุณ คุณเลือกเขา ถ้ามันไม่ใช่ คุณก็ไปเลือกที่ค่ายอื่นเขาออก ในหุ้นหนึ่งตัวค่ะ มีสเปคหลากหลายมากเลยนะ แล้วแต่จุดประสงค์ชัดมากเลย part ที่3 นอกจาก เนี่ยเนื่องจากว่าคุณเข้าใจโครงสร้างของมันจริงๆใน part ที่ 1 และ 2อะค่ะ คุณจะใช้และแบ่งมันอะอย่างแรกคุณจะแบ่งมันได้ว่า DW มี 2 หมวดนะ investment DW กับ trading DW เออ แล้วถ้าคุณอยากใช้ investment DW คือถือ DW ให้เสมือนกับลงทุนในหุ้นน่ะ ต้องทำยังไง ต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่เพื่อนทุกคนจะมีเงินมากมายมหาศาลทำได้ทุกอย่าง อย่างน้องๆที่เขาเพิ่งเรียนจบแล้วเพิ่งเริ่มทำงานเขาเก็บเงินได้ก้อนก้อนหนึ่ง หลายคน ศึกษาหาความรู้มาดีนะคะ แต่ว่าเงินเก็บมันยังโตไม่ทันน่ะ เขาใช้ DW ส่วนเนี้ย ช่วยได้นะ ว่า เออ เฮ้ย อยากซื้อหุ้นตัวเนี้ย มันเป็นหุ้นที่ดีอะแต่ราคา100กว่าบาท แล้วเขามีเงินหลักหมื่นอะทำยังไง DW ช่วยได้นะ ช่วยให้คุณครอบครองหุ้นราคา100บาทได้ แล้วก็ทำตัวเสมือนว่าคุณถือหุ้นตัวนั้นนะ เนาะ part ที่3อ่ะจะเป็นส่วนนี้ part ที่4ก็คือ เนื่องจาก DW เป็นของที่เคลื่อนที่เร็วมาก และเป็นของที่มีอัตราทด อัตราทดคืออะไร ถ้ามาโรงเรียนกับเราผ่าน part ที่2ไปก็รู้ละอัตราทดคืออะไร คราวนี้คือเราจะ จำกัดและควบคุมความเสี่ยงยังไง เช่นเดียวกับคอร์ส TFEX แต่ว่าวิธีที่ใช้กับสินค้าในตลาด TFEX ก็ไม่เหมือนวิธี ที่ใช้กับDW จะเห็นว่าบางครั้งตัวคอนเซปต์มันเหมือนกัน แต่พอลงรายละเอียดไม่เหมือนนะคะ อย่าเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยเราเขียนกฎ 2% มันเหมือนเหมือนกันแหละ ไม่เหมือนนะ เออ ไม่เหมือนเลย วิธีวัด RRR คอนเซปต์เดียวกัน แต่ใช้จริงไม่เหมือนกัน กับเรื่องจิปาถะเกี่ยวกับ DW เราก็จะรวมไว้ใน part ที่ 4 นี้ให้ การคิด position size เออ ก็ไม่เหมือนนะ เออ ลองดู part ที่ 5 เราแยกมาคือ DW ของSET 50 ตัว SET 50อะค่ะ เขาเป็นสินค้าอ้างอิงหลักในตลาด TFEX ก็จริง แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีเงินเยอะแยะ ที่จะวางหลักประกันเพื่อที่จะเทรดสัญญา S50 ใดๆก็ตามเนี่ย หรือว่า ไม่อะ ตลาดช่วงนี้ ฉันคิดว่าฉันใช้เงินแค่ก้อนน้อยๆ ดีกว่า แล้วหาประโยชน์จากการเคลื่อนที่ของ S50 DW มีให้เลือก แต่ว่า DW ของ S50 อะ สเปคเขาการเคลื่อนที่และการเลือกจะต่างจาก DW ที่ อ้างอิงจาก หุ้นสามัญหลักๆ เราถึงแยกเขามาเป็น part ที่ 5 เนาะ แล้วก็เหมือนเดิมว่าถ้าเป็น Trading DW ทำยังไง ถ้าเกิดเป็น Invest DW ให้ทำยังไง นะ คราวนี้ก็จะมี 5 ส่วนหลักๆ อย่างที่แจ้งไปในคอร์ส TFEX เหมือนกันก็คือ เมื่อคุณเรียนคอร์ส DW คุณเข้าใจผลิตภัณฑ์รู้ว่ามันทำงานยังไง มันจะมีประโยชน์ที่สุดถ้าผู้เรียนท่านนั้นนะคะ พอจะอ่านกราฟได้บ้าง ได้บ้าง อย่างไหนเรียกว่าได้บ้าง หาจุดเข้าซื้อ หาจุดขาย หาจุด stop loss เองพอจะได้ ถ้าไม่ได้เลยหรือว่าไม่มีความรู้เรื่องกราฟเลยแล้วแนะนำให้ลงเรียน TA 101 ก่อน แล้วค่อยมาต่อด้วยคอร์สนี้ จะสังเกตว่าเวลาเราวาง step การ step คอร์สอะค่ะ สอนอาทิตย์ละครั้งเราจะเอา TA 101 ขึ้นก่อน เพราะมันเป็นพื้นฐานสำหรับ TFEX และ DW นะ ขอบคุณที่สนใจและรับฟังนะคะ หวังว่าจะเจอกันในคลาสเรียนจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ